เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเมื่ออย่างเช่น ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านองค์ไหนก็ตามเคยใช้จะเป็นโยมหรือเป็นอะไรก็ดีนะครับจะมี เมื่อ เอาดินเอาน้ำเอาลมเอาไฟออกจะเหลือแต่ความว่างเปล่าให้ความว่างเปล่านั้นจะมีคือกำลังจิตที่เขาทิ้งไว้จะสามารถดึง เอาบางส่วนของเขามา เป็นของเราได้อะไรประมาณนี้ มันจะเป็นมีเหมือนกับมาหลอกให้ลองไปเล่นดูอะไรประมาณนี้ มันเป็นจริงใช่ไหมครับถ้าเกิดมันจริงครบผมก็ไม่ทำต่อไม่จริงก็จะไปลอง ยังไงก็ไม่รู้ครับอยากจะเล่น อะไรบ้างรู้ว่าถ้าเกิดเล่นไปก็ ก็ความว่างเปล่า แต่จิตมันก็ว่าเฮ้ยลองดูหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
เพราะเหมือนกับการเรียนนะครับหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ว่าท่านที่คนเขียนเป็นจบด็อกเตอร์มาอะไรประมาณนี้ผมคิดขี้เกียจไปเรียนจบด็อกเตอร์อะไรประมาณนี้ครับก็เลยว่าเออจะยากอะไรแค่แค่เอา
อืม อืม
ความรู้ของท่านมาเป็นของเราก็จบเรื่องก็มันก๊อปปี้มาอะไรประมาณนี้ครับคือ ตัดดินตัดน้ำตัดลมตัดไฟออกจากหนังสือจิตแล้วคือเจตนาคือที่จิตดวงนั้นมาเป็นมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงท่านเขียนจบหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมครับก็เลยจะดึงเอามาเฉพาะเฉพาะส่วนที่เป็นความรู้ ที่สมควรแก่เราคือความรู้ระดับปริญญาเอกนี้เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเรียน อย่างนี้มันพอจะทำกันได้ใช่ไหมครับ
<laughs>
ยุ่ง ยุ่ง รู้เรายุ่ง
สรณะอื่นใดก็ไม่เสมอเหมือน คำสอนของพระพุทธเจ้า ตราบใดที่เรายังเดินตามพระพุทธเจ้าไม่ทัน เราก็จะไม่เดินตามใคร จนกว่าเราจะเดินตามพระพุทธเจ้าทันแล้ว หลังจากนั้นวิชาความรู้อะไรก็ได้ อยากศึกษาก็ได้ไม่อยากศึกษาก็ได้แต่จริงๆแล้วไม่มีใครอยากศึกษาอะไรต่อ สิ่งที่เราอยากศึกษาคือศึกษาตามที่พระพุทธเจ้าสอนให้ครบถ้วนสมบูรณ์ให้ได้ก่อน ของอื่นทิ้งก่อนวางก่อนปล่อยไปก่อนใครว่าดีไม่สน ดีก็ตกนรก ยังไม่ใช่ดีพ้นนรกพระเจ้าสอนให้เราพ้นนรกได้ไปนิพพานได้ ใช่ไหมครับ
ครับผม
เราก็พยายามดึงใจเรากลับมาอย่างนั้นไม่งั้นของเก่าๆเราที่เราเคยปัดเป๋ไป เอาความรู้แบบนี้โดยอุปนิสัยว่าชอบลองอยากรู้เราก็ไปลองดูมันคงไม่เสียเปล่าไปสักเท่าไหร่เราก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าเราจะเดินแยกซ้ายแยกขวาแยกซ้ายแยกขวาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้ผลอะไรตรงนอกจากว่า มันแค่คลายความความอยากของเราให้มันหมดอยากเท่านั้นเอง ในอุปทานคือว่าคือความคิดว่าสิ่งที่เขา พูดให้เราฟังมันคงดี แต่เวลาเราก็ลองอยากรู้ในความรู้ของเราว่าเราจะทำได้เหมือนอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า อาการแบบนี้ผมก็บ้ามาไม่น้อยเหมือนกัน บ้ามาเยอะ แต่แพ้พระพุทธเจ้า ตอนหลังเลยถวายหัวพระพุทธเจ้าดีกว่า ถวายให้กับตัวเองรู้สึกจะไปไม่รอดไม่ไหว เหนื่อยเหนื่อยเปล่า เราไปแล้วเราก็เหนื่อยจริงบางอย่างมันก็ได้ผลบางอย่างมันก็ เป็นผลตามที่เขาพูดก็จริง บางเรื่องอย่างที่เราคิดว่าน่าจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้จริงแต่ว่าเส้นทางเหล่านี้ มันไม่สามารถจะหยุดความทุกข์ในใจของเราได้แม้แต่เรื่องเดียว กลายเป็นว่าเราเดินไปก็เสียเวลา เสียเวลาไป เพราะว่าช่วงเวลาอย่างเนี้ยเรามีเวลาไม่มากเรายังอยู่ในอยู่ในขั้นที่เราทันพระพุทธศาสนาใช่ไหมล่ะ คำสอนของพระองค์ก็ยังสมบูรณ์แบบดีอยู่ ไหนๆเราก็ฝากชีวิตไว้กับพระพุทธองค์แล้วนะ เอาให้หมดหัวใจเราสักชาติสุดท้ายสักทีแต่ว่าว่าความรู้ของพระพุทธเจ้ามีเท่าไหร่ เราต้องเรียนรู้ให้หมด เท่าที่เราสามารถเก็บเกี่ยวมาเป็นสมบัติของเราให้ได้ มากน้อยก็ถ้ามันไม่เกินวิสัยเราเราคงจะรู้ ได้อย่างน้อยก็เป็นอนุพุทธะแล้ววะ ว่ากัน เรามาบ้าแบบนี้กันไหมล่ะ <laughs> แต่ท่านเอาไว้ปรามใจท่านนะบางทีความคุ้นเคยของเก่าๆมันมันจะผุดขึ้นมาในใจเรา อย่างนี้ แต่ที่ผมมันผ่านมาก็ว่า เรียนรู้เท่าไหร่แล้วมันทำให้เรา มันยังไม่หมดเรื่องทุกข์ทั้งทั้งความทุกข์เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันยังละไม่ได้มันน่าละอายใจมากเลย แค่เมตตาเนี่ยเรายังทุกข์อยู่เลย มันน่าเจ็บใจไหมล่ะ ทุกเรื่องอื่นเนี่ย เอามันเป็นของที่พอเห็นเรื่องราวว่ามันนำมาซึ่งความทุกข์แต่การที่เรามีจิตเมตตาคนอื่นแล้วดันเสือกทุกข์นี่มันแก้มันยังเอาไม่ได้เลยเอาชนะความทุกข์ไม่ได้เลยมันน่าแค้นไหมล่ะ อืม สำหรับผมเราแค้นใจผมมากเลย อืม อย่างนั้น เมตตาเป็นสิ่งที่เรา เรามีให้ เราเต็มใจที่จะให้แต่เรากลับทุกข์กับสิ่งที่เราทำลงไป ทุกเรื่องอื่นเนี่ยมันทุกข์จริงมันไม่ใช่มันไม่มีทุกข์แต่ว่ามันมันเป็นความทุกข์ที่มันไม่ได้อยู่ในใจของเราหรอก ทุกชั่วครั้งชั่วคราว ทุกข์พัดพลากมันก็ทุกข์ทุกข์เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกไม่เป็นไร ตายแล้วเดี๋ยวก็เกิดใหม่ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ได้ ถูกไหมนะหมอนะมันก็ไม่ได้พัดพรากจริงนักหรอกก็แค่เอาตัวเนื้อตายใจมันไม่ได้ตายใช่ไหมล่ะ กูไปเป็นผีเดี๋ยวเดียวกูกลับมาเจอมึงได้ไม่เป็นไรนี่ เห็นไหมผมก็คิดเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> ไอ้เรื่องแบบนี้ก็ไม่กลัวไม่เคยกลัวเลย ตายก็ไม่กลัวตกนรกกี่ขุมก็ไม่กลัว เพราะกูไม่ตายจะกลัวมันทำไม อย่างมากไปเล่นในกระทะเดี๋ยวเดียวก็ขึ้นมา ไม่ยากอะไรเนี่ยท่านบ้ามันผมไม่ได้ นรกผมยังไม่สนเลยจะว่ากันอะไร เป็นอย่างนั้น ในความคิดความยึดถือของเรา เรามาเชื่อใช่เรื่องของว่าจิตเราไม่ตายจิตเราไม่ได้เป็นอะไรจะต้องไปกลัวอะไรกับมันก็แค่ไปลองเล่นๆเหมือนสักพักนี้แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ไอ้ความทุกข์อันเกิดจากความเมตตาของเราสิเราไม่เคยชนะมันเลย ไม่เคยชนะแม้แต่ครั้งเดียว หมอ เวลามันทุกข์ขึ้นมาเนี่ยมันทุกข์สาหัสสากรรจ์มากนะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราแสดงออกด้วยด้วยภายในใจเรา แต่ผู้รับไม่ได้รู้ไม่รู้เลยว่าเราคิดอะไร ในใจเรา เพราะสิ่งที่มันมันไม่ มันเกิดขึ้นในใจของเราที่มันถูกกระทบแล้วมันเก็บมันเก็บไว้ในใจลึกๆมันยิ่งโดนเดี๋ยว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 โดนมันโดนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกบ่อยๆเข้าใจมันช้ำกับเรื่องแบบนี้หนักๆเข้า บางครั้งบางคราวบอกกูไม่เมตตาใครแล้วเลิก แต่นั่นเป็นเรื่องของอารมณ์ แต่แต่เนื้อของตัวเราแล้วมันทำมามากแล้วมันมีทางที่มันจะไม่มีเมตตา มันก็มีเมตตาอีกเดียว พอมันเผลอเมตตาอีกมันก็เจ็บตัวอีก ทุกข์อีก งั้นท่านจะชนะมันด้วยอะไรล่ะ
เบรกาแล้วครับช่างหัวมันแล้วครับ
มันมันเบรกไม่ได้หรอกครับถ้า สิ่งที่เบรกมันได้แต่เรื่องแต่ตัวเนื้อจิตของเรามันเบรกไม่ได้เพราะว่าเรามันมีความคุ้นเคยกับการส่งจิตที่ให้มีให้คนอื่นเขาเป็นสุขมามาก มันอดสิ่งนี้ไม่ได้ ถูกไหมหมอ มันอดไม่ได้อดไม่ได้ท่านจะทำยังไงกับมัน
เพราะว่า สุดท้ายแล้วคนทุกคนที่ว่าจงมามีอุปทานก็เขามาเพื่อหาความทุกข์ใช่ไหมครับ เมื่อ สมบัติของเราก็คือความทุกข์เมื่อใครอิ่มทุกข์ก่อนก็คงจะไป เขาจะคิดได้เหมือนกับเราผมก็คิดประมาณนี้ก็เลยว่าเออ สุดท้ายแล้วก็ก็คงจะ เหมือนกับเรานี่แหละเรามาผมมาบวชอะไรก็ดีผมก็คิดถึงตัวเองเพราะผมมีความทุกข์ เพราะทุกข์เท่านั้นที่เป็นสมบัติของผมก็เลยเมื่อ เขาก็คงจะเหมือนกับเราแสดงว่าเขายังหาเรื่องที่จะหาความทุกข์ใส่ตัวเองอยู่นั่นก็คือถูกทางของเขาแล้วเขาคงจะก้าวเดินเหมือนกับเราเหมือนกับที่เราก้าวเดินมา
อืม
ก็เลยว่าอ้าวก็ปล่อยให้เป็นเรื่องเป็นราวของเขาเราก็ได้แต่ให้แต่กำลังใจช่วยเขาไป
อืม
ครับผม
อืม
ก็ขอให้เราให้เขาเหมือนกับเราเร็วๆแล้วก็ขอให้ เขา เห็นในทางที่เราเห็นประสบพบเจอในทางที่เราประสบพบเจอมาแต่ว่าเราก็ยัง เอาตัวไม่รอดจะให้เราไปแบกเขามาก มันก็ทุกข์เพราะแค่นี้เราอยู่กับคนตัวเองคนนี้เราจะทุกข์ขนาดนี้แล้วก็เลยว่าถ้าจะแบกความทุกข์ของเธอมาต่อผมคงไม่เอาด้วยประมาณนี้ครับ
อืม อืม นี่ดี รักษาไว้นะ ตอนนี้ยังไม่เจอ เจอเมื่อไหร่จะคิดทันหรือเปล่าไม่รู้นะ ไอ้เรื่องบุพกรรมนี่ มันไม่ได้บอกล่วงหน้าหรอกนะ ตั้ง ที่คุยให้ฟังก็หมายว่าอุปทานของเรามันละยาก มันไม่มีทางถ้าหากว่าเราไม่ใช้คำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ชนะ ความรู้อื่นๆที่ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าเอาชนะเรื่องที่เรากำลังเป็นอยู่ไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น แต่เรื่องของเราคือเรื่องความทุกข์อันเกิดจากความเมตตาถ้าพระพุทธเจ้าไม่ทรงแจกแจงความเป็นจริงให้เราทราบว่ามันไม่มีอะไรมันไม่ได้มีความสุขจริงมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราสามารถจะฝืนหรือว่าบังคับบัญชาให้ใครเป็นดังใจของเราได้ ทุกคนก็เป็นไปตามสิ่งที่เขาได้ทำมาเมื่ออย่างที่ท่านพิจารณานั่นแหละ เขาก็ต้องเดินตามเขาทุกข์เป็นของเขาสุขเป็นของเขาฉลาดเรื่องโง่เป็นของเขาทุกคนเป็นคนสะสมแล้วก็เห็นสิ่งนี้ด้วยตัวของเขาเอง เราไม่อาจจะไปก้าวล่วงยุ่งเกี่ยวในความเป็นเขาได้เลย ถ้าความรู้เหล่านี้พระพุทธเจ้าไม่สอนแล้วเราจะเอาความรู้ที่ไหน เอามาบรรเทาความเดือดร้อนในใจของเราเมื่อตอนเรามีเมตตาแล้วเป็นทุกข์เล่า เรื่องเป็นอย่างนั้น อ่าเป็นอย่างนั้นนะครับนวัสรณะ เราจึงไม่ยึดถืออะไรมากไปกว่านี้อีกแล้วไง ไม่ฟังไม่ไม่เอาคำสอนอะไรของคนอื่นไม่เดินตามที่คนอื่นพูดนอกเหนือจากที่พระพุทธเจ้าพูดเราไม่ไปแล้ว เราไปทางเดียว เราเชื่อว่าทางเนี้ยเราพ้นแน่ เราพ้นจากความทุกข์ได้จริงแน่ คำสอนอื่นใดที่จะทำให้เราพ้นทุกข์นอกเหนือไปจากที่พระพุทธเจ้าสอนไม่มีอีกแล้ว เราไม่เดินตามอะไรอีกต่อไปแล้ว นั้นกับความคิดของตัวเองว่าน่าจะอย่างนั้นน่าจะแบบนี้ว่าดีอย่างนั้นหรือว่าจะได้ผลแบบนี้ก็ไม่คิดแล้ว ทิ้งให้หมด ความคิดของตัวเองเราก็ทิ้งความเคยยึดมั่นหมายมั่นว่าตัวเองว่าทำได้เราก็ทิ้ง หรือว่าความรู้ของใครที่ว่าทำมันทำได้จริงแต่ความรู้เราเราเหล่านี้มันก็ไม่ใช่ความรู้ เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเราเราก็ทิ้ง ให้เหลือไว้อย่างเดียว แล้วก็เดินตามต้อยต้อยต้อย เดินตามอย่างเดียวไม่ดื้อไม่รั้นไม่เถียงไม่อะไรทั้งนั้นสั่งเป็นธรรม สั่งอะไรเราทำห้ามเราก็หยุดอะไรให้เราเดินเราเดินเรามุมุมุเราไปสุ่มสี่สุ่มห้าเราไปอย่างนั้นเหมือนผมบอกว่าผมไม่คิดแล้ว ไม่อยากได้แล้วแล้ว แต่ของแต่หาก็ตายไปแล้วนะ คือเราก็เชื่อที่พระพุทธเจ้าสอนว่าเกิดมาก็ต้องตายตายแน่ๆมันตายเดี๋ยวนี้ไม่ตายเดี๋ยวไหนตายเดี๋ยวนี้แหละ แต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าสอนเราคือว่าเกิดมาเป็นทุกข์เหลือเกิน เทวโลกพรหมโลกเราก็ไม่อยากไปเกิดแล้วเกิดอีกกูก็ทุกข์อีก มันก็ท่องอยู่ในใจเรา สมัยนั้นนะมันท่องอย่างเงี้ย ท่องทุกลมหายใจเข้าออกอ่ะ นั้นเวลาเราทำอะไรเราก็ไม่กลัวไงเรื่องความกลัวมันก็เลยน้อยลงไปใครอยากไม่กลัวใครด่าใครว่ากูก็ไม่สนกูไม่ทำความชั่วนี่วะ ใครเห็นว่าชั่วก็ช่างหัวแม่งอะไร หมดเรื่อง หัวพ่ออยู่ไหนไม่รู้ อย่างนั้น หมอว่าไง คุย วันนี้ก็มาฐานสดหน่อยนะ นี่พระท่านมา สนทนาคุยกัน เปลี่ยนความรู้บ้าง ดี นานๆที นี่เพิ่งจะขยายออกมาวันให้ใช้งานวันนี้นะเนี่ย